คุณผู้ชมคะขณะนี้กรมการจัดหางานก็ได้เร่งอพยพแรงงานไทยกว่า 1,500 คนออกมาจากประเทศลิเบีย ซึ่งกำลังมีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงค่ะ การอพยพในระลอกแรกต้องการที่จะนำคนออกมาจากเมืองเบงกาซีและกรุงทริโปลีค่ะ โดยรัฐบาลลิเบียร้องขอความช่วยเหลือจากนานาประเทศเรียกร้องให้หยุดยิง เพราะการสู้รบทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 100 คน สภาพในกรุงทริโปลีที่กลายเป็นพื้นที่การสู้รบของกลุ่มติดอาวุธเพื่อยึดครองสนามบินทำให้พลเมืองหลายประเทศตัดสินใจอพยพคนออก มีแรงงานไทยทำงานในลิเบียกว่า 1,500 คนค่ะในจำนวนนี้ไปทำงานผ่านบริษัทจัดหางาน 789 คนที่เหลือเป็นแรงงานที่ไปเรียนหนังสือแล้วอยู่ทำงานต่อโดยทำสัญญากับนายจ้างโดยตรง การอพยพคนไทยในลิเบียได้รับการยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศว่าสถานการณ์ในพื้นที่อันตรายก็คือกรุงทริโปลีและเมืองเบงกาซีที่ต้องอพยพอย่างเร่งด่วน มี2ช่องทางก็คืออพยพจากทริโปลีไปพักที่เมืองเจบราประเทศตูนิเซีย ขณะที่ฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของลิเบียคือเมืองเบงกาซีและเมืองรอบนอกกรมการจัดหางานเสนอเส้นทางอพยพทางเรือผ่านไปเกาะครีตประเทศกรีซหรืออิตาลีใช้เวลาโดยสารด้วยเรือ 8 ชั่วโมง ตัวแทนบริษัทจัดหางานเสนอให้กระทรวงการต่างประเทศของไทยและลิเบียขอยกเว้นหนังสือเดินทางออกนอกประเทศหรือ Exit Visa เพื่อเร่งช่วยเหลือและคำนึงถึงความปลอดภัยของแรงงาน ทางด้านกรมการจัดหางานยืนยันว่าแรงงานที่อพยพกลับจะได้รับสิทธิประโยชน์ชดเชยค่าจ้างตามกฎหมาย อีกหนึ่งพื้นที่สู้รบก็คือที่ฉนวนกาซาค่ะเกิดขึ้น 23 วันเต็มแล้วสำหรับระลอกล่าสุดวันนี้วันเดียวได้เห็นโรงเรียนซึ่งเป็นที่หนีภัยการสู้รบที่ฉนวนกาซาถูกโจมตีนะคะมีผู้เสียชีวิตไปถึง 19 คนค่ะ การโจมตีแบบปกคลุมโดยอิสราเอลเข้าใส่บริเวณค่ายผู้ลี้ภัยจาบาลียาเป็นครั้งที่2แล้วที่โรงเรียนของสหประชาชาติที่เป็นที่พักพิงหนีภัยการสู้รบของคนปาเลสไตน์ถูกโจมตีในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จนถึงขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์สูงถึง 1,280 คนคริสโตเฟอร์ กันเนสโฆษกของคณะที่ดูแลผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะความน่าละอายในระดับโลกเป็นการกระทำของอิสราเอล โดยจากการประเมินของเจ้าหน้าที่ที่ไปดูพื้นที่ที่เสียหายพบว่าซากระเบิดจากการโจมตีของอิสราเอลที่มีผู้คนหนีภัยอยู่ 3,300 คนเป็นกระสุนที่มาจากฝั่งอิสราเอลค่ะเจ้าหน้าที่สหประชาชาติระบุว่าการโจมตีโดยกองกำลังอิสราเอลเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและร้องขอนานาประเทศให้ช่วยกันใช้แนวทางทางการเมืองเพื่อให้หยุดการสู้รบทันที ขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสที่อยู่ใกล้บริเวณได้ยิงปืนครกและขว้างระเบิดเข้าไปทหารอิสราเอลจึงต้องต่อสู้ กลับนะคะ โดยเกิดขึ้นบริเวณที่ไม่ห่างจากโรงเรียนผู้ลี้ภัยจาบาลียาทหารอิสราเอลจึงตอบโต้กลับไปอย่างบริเวณที่มีการยิงปืนออกมา วันนี้ทางฝ่ายอิสราเอลประกาศช่วงเวลาหน้าต่างมนุษยธรรมเป็นเวลา 4 ชั่วโมงแต่ไม่รวมพื้นที่ที่ทหารกำลังปฏิบัติการ กลุ่มฮามาสระบุว่าจะไม่ทำตามจนกว่าอิสราเอลจะยอมรับเงื่อนไขก็คือการปิดกั้นการเข้าออกฉนวนกาซายอดผู้เสียชีวิตโดยรวมวันนี้สูงถึง 54 คน กระทรวงสุขภาพของกาซาระบุว่าคนปาเลสไตน์เสียชีวิตรวมแล้วจนถึงขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 1,283 คน เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติที่ดูแลผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ระบุว่าขณะเกิดเหตุยิงโจมตีมีกระสุนตกเข้าไปบริเวณห้องน้ำและห้องเรียนภายในโรงเรียนเด็กผู้หญิงด้วย UN ระบุว่าคนปาเลสไตน์กว่า 180,000 คนขอหนีภัยการสู้รบภายในโรงเรียนของสหประชาชาติที่มีอยู่ 80 แห่ง คุณผู้ชมคะถ้านับจากวันที่ 7 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่กลุ่มฮามาสระบุว่าเป็นผู้ที่ยิงจรวดเข้าไปที่อิสราเอลจนถึงวันนี้ 23 วันเต็มแล้วนะคะซึ่งเป็นการยิงตอบโต้หลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศเข้าใส่บริเวณฉนวนกาซาค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่จนถึงขณะนี้การสู้รบทำให้มีผู้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 1,283 คน พื้นที่บริเวณฉนวนกาซาเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะที่อยู่ระหว่างอิสราเอลและอียิปต์แต่เป็นพื้นที่ที่อิสราเอลมีมาตรการในการปิดกั้นการเข้าออกของคนปาเลสไตน์ที่ต้องการผ่านเข้าออกระหว่างอิสราเอลและฉนวนกาซากันอย่างเข้มงวดอย่างมากและเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กลุ่มฮามาสและคนปาเลสไตน์ไม่พอใจเป็นข้อเรียกร้องที่ต้องการให้ยุติโดยด่วนค่ะพื้นที่ของฉนวนกาซาทางใต้เนี่ยอียิปต์เป็นผู้ที่มีมาตรการดูแลการเข้าออกนะคะขณะที่ฝั่งอื่นๆก็เป็นการดูแลของอิสราเอลค่ะโดยประกาศของอิสราเอลล่าสุดระบุว่าพื้นที่เล็กๆก็คือพื้นที่สีชมพูนี้เป็นพื้นที่ที่คนปาเลสไตน์จะต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดโดยอิสราเอลระบุว่าต้องการให้เป็นพื้นที่กันชนค่ะ บริเวณฉนวนกาซาเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งมายาวนานนะคะอิสราเอลเคยนำกองกำลังเข้าไปยึดครองพื้นที่ตั้งแต่ปี 1967 หลังจากนั้นถอนทหารออกมาเมื่อปี 2005 ค่ะแต่ว่าคนปาเลสไตน์ก็ระบุว่าถึงแม้อิสราเอลจะประกาศว่าถอนกำลังทหารออกมาสิ่งที่นำความไม่พอใจมาให้คนปาเลสไตน์และกลุ่มฮามาสที่อยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาก็คือมาตรการปิดกั้นการเข้าออกการติดต่อสื่อสารปิดกั้นน่านฟ้าน่านน้ำบริเวณฉนวนกาซาด้วยซึ่งสร้างความยากลำบากให้กับคนปาเลสไตน์ค่ะ จนถึงขณะนี้การสู้รบระลอกล่าสุดคนปาเลสไตน์เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 1,200 คนมีแรงงานไทยเสียชีวิต 1 คนนะคะซึ่งขณะนี้ศพก็ได้รับการเคลื่อนย้ายกลับมาถึงประเทศไทยแล้วและมีคนอิสราเอลรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตไป 55 คนค่ะอาวุธที่ใช้ในการโจมตีในครั้งนี้นะคะมีหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาสีแดงก็หมายถึงบริเวณพื้นที่กาซาที่ถูกโจมตีโดยอิสราเอลค่ะสีน้ำเงินเป็นการตอบโต้ของกลุ่มฮามาสที่โจมตีกลับไปยังอิสราเอลการโจมตีระลอกล่าสุดนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลบอกกับกองทัพของอิสราเอลแล้วว่าให้เตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่จะยืดเยื้อยาวนานฮามาสเองก็ระบุว่าจะไม่ถอนการต่อสู้จนกว่าอิสราเอลจะยอมรับเงื่อนไขว่าจะยกเลิกมาตรการปิดกั้นการเข้าออกอย่างเข้มงวดนะคะ ครั้งนี้ท่าทีของนานาชาติจึงจะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดค่ะว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นบริเวณฉนวนกาซาอย่างไรเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตรายวันและเต็มไปด้วยความรุนแรงค่ะ ขณะที่คนปาเลสไตน์ที่อยู่ในไทยไม่ต่ำกว่า 300 คนเป็นกลุ่มผู้หนีภัยการสู้รบนะคะเฝ้ามองสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ฉนวนกาซาด้วยความเป็นห่วงครอบครัวหนึ่งได้สะท้อนกับคุณสรันทรแก้วเวียงชัยค่ะว่าอยากที่จะเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นโดยเร็วเพราะว่าขณะนี้การอาศัยอยู่ในประเทศไทยเต็มไปด้วยปัญหาติดขัดในหลายๆเรื่องค่ะ
خير الحمد لله، أنتم كيفكم؟ ان شاء الله بخير.
منيحة الحمد لله، كيفك؟ تمام الحمد لله، أنتم كيفكم؟
والله
طمنيني عنكم.
والله إحنا بخير الحمد لله، ماشي حالنا، عم ندفش.
นอกจากกิจวัตรประจำวันตามวิถีมุสลิม สิ่งที่นาเดียแม่สามีของอาเบียทำไม่เคยขาด คือโทรศัพท์ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบและความเป็นไปของญาติพี่น้องที่ลี้ภัยความรุนแรงไปอยู่ที่อื่น อาเบียและครอบครัวชาวปาเลสไตน์ตัดสินใจอพยพมายังไทย หนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ยอมรับชาวปาเลสไตน์ในฐานะผู้ลี้ภัย หลังเหตุปะทะระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ทวีความรุนแรงไปทั่วทั้งตะวันออกกลาง1 ปีในไทยของอาเบียและครอบครัวรวม 16 ชีวิตที่อพยพหนีความรุนแรงมาที่นี่ แม้จะปลอดภัยจากอาวุธสงคราม แต่อาเบียก็ยังรู้สึกเสมอว่าชีวิตของเธอและครอบครัวไม่ได้ดำเนินไปตามปกติ นอกจากการเงินฝืดเคืองเพราะหางานทำยากจากฐานะผู้ลี้ภัย สิ่งที่อาเบียกังวลกว่าเรื่องปากท้อง คือการศึกษาของลูกชายที่ต้องหยุดเรียนเพราะเหตุรุนแรงในปาเลสไตน์ทำให้โรงเรียนปิดตัวลงจนอพยพมายังไทยก็ยังไม่มีโอกาสทางการศึกษา เพราะความเป็นผู้ลี้ภัยของเธอและครอบครัว
I need my son to be comfortable in his life, to study a very good, yeah, very good school, and he hoped to be like a captain of plane. Yeah, but because we are Palestine and we didn't have an ID and we didn't have a passport, he cannot work, get this work.
สถานการณ์ความรุนแรงในบ้านเกิด โดยเฉพาะกาซา เมืองใหญ่ที่สุดในปาเลสไตน์ เกิดเหตุรุนแรงต่อเนื่องมากว่า 60 ปี จนปะทุอีกระลอกใหญ่ช่วงนี้ เป็นสิ่งที่อาเบียและครอบครัวติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอด เพราะระลึกเสมอว่าแผ่นดินปาเลสไตน์เป็นของเธอ ในฐานะชาวปาเลสไตน์โดยสมบูรณ์ อาเบียย้ำหนักแน่นว่า ชาติอื่นไม่มีสิทธิ์บุกรุกยึดครองไม่ว่าด้วยเหตุผลใด และหวังอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นปาเลสไตน์สงบสุขสักครั้ง ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
This is our land. If you want to come to visit, it's okay, you are welcome. You are welcome, but you cannot take our land, which we burn it and we leave it, and we have our home, our land, everything. We have a work, we have a jobs. Take our life. Yeah, I hope to see Palestine one time before I die. Yeah.
ที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ มีมติเป็นเอกฉันท์รับรองปาเลสไตน์ในฐานะรัฐ ตั้งแต่เมื่อปลายปี 2012 ด้วยคะแนนเสียง 138 เสียง คัดค้าน 9 เสียง รวมถึงสหรัฐและอิสราเอล และงดออกเสียง 41 เสียง
السيدات والسادة،
ปัจจุบันมีชาวปาเลสไตน์
قبل 5
ลี้ภัยความรุนแรงอยู่ในไทยกว่า 300 คน ส่วนใหญ่ไม่มีหนังสือเดินทาง ถือเพียงเอกสารรับรองคนต่างชาติ ที่ข้ามพรมแดนมาพำนักถาวรในไทย หรือ Travel Document เท่านั้น ชาวปาเลสไตน์ในไทยจึงประสบปัญหาการดำเนินชีวิต เมื่อต้องยืนยันสิทธิพื้นฐานเพื่อประกอบอาชีพหรือรับการศึกษา ผลกระทบความเป็นอยู่อื่นๆ จึงตามมาอย่างไม่สิ้นสุด เช่นที่อาเบียและครอบครัวกำลังเผชิญอยู่ สรันทรแก้วเวียงชัย Thai PBS รายงาน